เปล่า โดดเลยลูก โดดเลยจำ ไปเร็ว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  ไปเร็วเร็วเร็ว เล่นน้ำตกเปล่า วันนี้เล่นน้ำตก เหวี่ยงไปโดนเขาเนี่ยนะคาเวีย ดูป้าแกขี้โมโหนะ เหวี่ยงดีๆนะเอาใกล้ละใกล้ละป้าโมโหละ